สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นลูกอมผงพรายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะคนที่สาย ผงพรายกุมารนะครับเนาะ ผมว่านะครับเนาะลูกอมของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์นะครับเรื่องบอลทองนี่แหละนะเพื่อนๆนะครับดูนะครับความเก่าของบอลทองนะครับ เขาจะเป็นออกวันนะอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับเขาจะเป็นบอลทองแบบมีความเก่านะครับมันไม่ใช่ทองเหมือนแบบ เหมือนทองคำเปลวที่เราเวลาเราไปกราบพระแล้วมีเขาให้มาติดทองนะครับเนาะคือนะครับไม่ใช่ทองอย่างนั้นนะครับที่เราจะเห็นตามสนามทั่วไปนะครับเห็นไหมครับ บอลทองเขาจะมีเนี่ยจะมีวันนะอย่างนี้นะพี่เห็นไหมครับแล้วก็ดูความเก่าของ เนื้อหานะพี่นะ เพราะหลวงปู่ทิมนะครับท่านมรณภาพปี117หรือ18ประมาณนี้นะครับเนาะท่านมรณภาพปี11กว่านะครับเนาะเนื้อหาพระก็ต้องมีอายุนะครับมีธรรมชาติความเก่าของเขาเห็นไหมครับทั้งบอลทองทั้งเนื้อหานะครับนะนี่ เห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะ ก็นะครับเดี๋ยวนะครับเนี่ยดูนะ อึ๊บเป็นพี่ดูนะมีมวลสารด้วยนะ เห็นไหมครับแล้วดูความเก่าคราบไขของมวลสารนะเห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับแนว มาดูแนวทางการเล่นหาเช่นเคยนั่นแหละนะคุณพี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็นี่นะครับลูกอมผงพรายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเห็นไหมครับ ทองเขาเห็นไหมครับจะไม่สุกเหมือนแบบทองแบบ ปิดทองไปปิดทองพระนะครับจะเป็นทองเนี่ยจะเป็นบอลทองอย่างเงี้ยไหมครับ เนี่ยนะครับจะออกเนี่ยเห็นไหมครับมันจะออกสว่างสว่างนะพี่นะมันจะเป็นบอลทองของเขานะครับเราเห็นไหมครับจะเป็นวันนะเนี่ยของเขานะครับเป็นทองเก่านะครับ ถ้าคนที่เล่นสายไอ้นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะ เห็นไหมครับดูทองเขานะเห็นไหมครับ มันจะไม่แบบนะมันจะไม่เหมือนทองคำเปลวที่เอาไปปิดพระเห็นไหมครับมันจะมีเนี่ยมันจะเป็นวันนะบอลทองของเขานะครับนะ นี่เห็นไหมครับดูนะเป็นบอลน้ำมันแล้วก็บอลวานิชนะครับเห็นไหมครับ ดูทองเขาดีๆนะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้านะครับอ่ะผมเห็นอย่างนี้นะครับนะถ้าเพื่อนๆพี่คิดภาพไม่ออกนะครับ มันจะเป็นประมาณแบบที่ผมเห็นนะทองอย่างเงี้ยทองประมาณเนี้ย มันจะอยู่ในหลวงปู่ทวดปี13อะครับ ของพระครูใบดีกาขาวอะนะครับที่ ส่วนมากจะมีทองเนี่ยนะครับเก่าประมาณนี้นะครับเพราะเขาเป็นปี13นะครับเห็นไหมครับ ที่จะติดอยู่ในหลวงปู่ทวดรุ่นนั้นนะครับเห็นไหมครับ พระครูใบดีกาขาวเห็นไหมครับ นะครับย้ำอีกทีนะครับมันไม่ใช่ทองแบบที่ทองที่ ปิดพระนะครับเนาะที่ปิดทองพระนะครับเป็นทองคำเปลวไม่ใช่นะครับมันจะเป็นเห็นไหมครับวันหน้ามันต่างกันนะครับกับทอง สมัยใหม่นะครับเพราะเขาเป็นทองที่มีอายุเห็นไหมครับ เป็นบอลทองที่มีเอกลักษณ์ของเขานะครับเนาะ ทั้งเนื้อหาแล้วก็ทองนะครับทั้งบอลทองของท่านเนี่ย ผมว่ามีเอกลักษณ์นะครับ เห็นไหมครับ และความเก่ามันก็จะไปใกล้ๆกับปี13นะครับเนาะของหลวงปู่ทวดพระครูบดิกาขาวนะครับปี13นะครับเห็นไหมครับ ดูนะนี่ นะครับผมนะ ก็นะครับก่อนมาลงกล้องส่องกันนะครับก็มันจะมี คนมาถามผมนะพี่นะมีคนมาถามผมว่าพี่นะครับ พี่ครับนะครับความสำคัญของการดูพระนะครับความสำคัญของการดูพระนะครับตำหนิหรือความเก่านะครับเนาะ นะครับ คือผมตอบจากที่ประสบการณ์ตัวเองแล้วกันนะครับไม่อ้างอิงกับใครนะครับเนาะ ผมว่าสำคัญทั้งคู่นะครับเนาะสำคัญทั้งคู่นะครับ สำคัญทั้งคู่แต่นะครับ ผมนะครับส่วนตัวผมอะนะครับผมเล่นพระเก่าไงครับที่ผมบอกเลยพี่นะครับผมเล่นพระเก่านะครับ ผมก็เลยให้ความสำคัญกับธรรมชาติความเก่านะครับเพราะ ผมมองว่ามัน ทำเก๊ไม่ได้นะพี่นะครับเนาะ นะครับคือเรื่องนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมเคยพบเจอมานะครับเมื่อประมาณ หลัก10ปีแล้วล่ะหลัก10ปีแล้วนะน่าจะเป็นหลัก10ปีกว่าๆแล้วแหละนะครับ นะครับ ก็นะครับมันมีผมเห็นนะครับมันมีโรงปั๊มพระนะครับ มันมีโรงปั๊มพระนะพี่นะมันมีโรงปั๊มพระแล้วตอนนี้มันเหมือนแบบมันมีเขามายืนคุยกันหน้าร้านนะครับคนเต็มเลยคนเต็มเลยนะครับเนาะ นะครับผมก็ เอ๊ะเขายืนส่องพระกันเขายืนส่องพระกันนะผมก็แบบไปประมาณแบบ ไปเอียงๆดูๆนะครับเนาะเขาส่องพระกันครับก็คือนะพี่นะครับเขาทำงาน เขาทำพระเก๊นะครับเนาะเขาทำพระเก๊แต่ที่มายืนส่องกันนะคือเซียนนะ เซียนทั้งนั้นเลยนี่นะครับเซียนทั้งนั้นเลยนะครับมายืนส่องกันก็คือ หา จุดผิดพลาดเป็นพี่นะครับคือเขาช่วยกันดูหาจุดผิดพลาดนะครับ หาจุดผิดพลาดที่คนจะมองออกว่าเป็นพระเก๊ นะครับเขาถึงขนาดนั้นนะพี่นะครับก็คือมองว่าเฮ้ยมันเก๊ยังไงเขาก็ไปแก้นะครับคือมันมีเซียนมาช่วยกันดูเยอะเลยพี่นะครับนะครับ มาไป ช่วยกันดูเยอะเลยนะครับแล้วก็ แบบ หาจุดผิดพลาดว่าคนจะมองออกว่าเป็นพระเก๊นะครับเนาะเขาก็คือประมาณนั้นนะครับแล้วผมก็เลยไปถามก็เลยไปคุยกับร้านค้านะครับแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นเซลล์นะมีเป็นเซลล์นะครับ ก็ได้คุยกับร้านค้านะครับว่า เขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ ทำพระเก๊นะครับทำมานานแล้วนะครับแล้วก็ปีหนึ่งออกไม่เยอะหรอกนะครับปีหนึ่งพระออกไม่เยอะนะครับก็จะมีคนมาช่วยแบบเซียนนะครับเนาะมาช่วยกันดูว่าดูเก๊ยังไงอะไรยังไงนะครับเนาะ เขาบอกทำมานานแล้วคือนะครับ ปีหนึ่งออกไม่เยอะแต่จะทำพระรุ่นที่มีราคาพวกนี้นะ ฟังดีๆนะครับ พระเครื่องรุ่นที่มีราคาเล่นหาพอสมควรนะครับเนาะ นะครับปีหนึ่งออกไม่เยอะแต่พระมีราคาไงมันไม่นะออกเยอะไก่ก็ตื่นสินะครับเหมือนงานสนามออกมาเป็นล็อตใช่ไหมครับ พอเราเห็นเยอะๆในสนามก็คืองานสนามผมพูดถูกไหมนะแต่ถ้าออกน้อยๆนะครับพระแพงไงพี่ออกไม่เยอะ ค่อยๆจิ้มนะครับค่อยๆจิ้มค่อยๆทิ่มทิ่มทิ่ม ทิ่มคนนั้นคนนี้ก็พอกินแล้วอยู่ได้แล้วผมพูดถูกไหมครับนะครับ ก็คือออกไม่เยอะนะครับ เก๊ พระมีราคานะเก๊พระดังแล้วกันนะครับเก๊พระดังนะพี่นะ ค่อยๆทิ่มนะครับนะก็มีกินแล้วปีหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับนะเขาจะ ฟังดีๆนะครับเขาจะเก๊เขาจะทำพระเก๊ปี2กว่านะครับ3กว่า หรือไม่4กว่าที่มีราคานะพี่นะ เพราะอะไรนะครับ พระพวกนี้มันดูความเก่ายังไม่ได้พี่ นะครับแล้วก็จะมากับวลีเดิมๆนะครับเก็บดี ผิวหิ้งเก็บดีนะ จมูกไม่บี้เลยนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับ แล้วก็ผมถึงย้อนไปนะครับธรรมชาติการใช้ที่ผมพูดตลอดนะครับ เขาจะทำประมาณนี้เพราะมันดูความเก่าไม่ได้ไงพี่มันยังดูความเก่าไม่ได้นะครับ ถ้าทำไมไอ้2กว่าทำไมพระผิวดีจังเลยไม่เก่าเลยทำไม3กว่าพระผิวดีจังเลยไม่เก่าเลยเก็บดีพี่ เขามาเขาอยู่มันหิ้งเลยเขาเก็บดีไม่ให้โดนลมเลยไม่มีอะไรเลยเก็บดีมากนะครับคุณไหมครับ นะครับแล้วมันก็พอหลังจากนั้นต่อมานะครับมันก็มีนะครับ มันก็มีงานประกวดพระที่นะครับ ที่งานประกวดพระนะครับเขาถึงกับยกเลิกโต๊ะของหลวงพ่อนั้นเลยที่มีราคานะครับพระในปี3กว่านะครับเขาถึงกับต้องว่ายกเลิกโต๊ะนั้นไม่รับประกวดนะครับคือ ให้ไปเคลียร์กันก่อนนะครับให้แบบสายตรงสายอ้อมไปเคลียร์กันก่อนนะครับเพราะงานฝีมือมันน่ากลัวมากๆนะครับเนาะ ผมก็เลยบอกนะครับนะคนที่นะครับ ดูตำหนินะครับเนาะแล้วก็ พระแพงๆนะครับที่อยู่ในปีราวๆนั้นนะครับแล้วก็อยากจะบอกไว้นะครับว่าที่ แขวนกันนะครับเนาะผมไม่ได้ว่าใครนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นนะครับ เป็นสิ่งที่ผมเห็นนะครับโรงงานอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแถวพระราม2นะครับเนาะ นะครับก็เลยเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะ มันมีทุกอย่างนั่นแหละนะนี่เราก็บอกก็กล่าวกันนะครับเนาะผมไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับใครนะครับผมเตือนนะครับผมไม่รู้หรอกว่าใครขายไม่ขายผมไม่รู้หรอกนะครับแต่นะครับ มันก็เลยย้อนกลับมานะครับเล่นพระนะครับ ศึกษานะครับสะสมนะครับเนาะ เป็นแนวทางนะพี่นะครับเนาะแค่นั้นเองนะครับผมนะ ก็คือคุณ เลี้ยวไปทางพาณิชย์คุณก็อยู่ในวงวนวังวนกับสิ่งเหล่านี้แหละ เข้าใจไหมครับสิ่งเหล่านี้แหละที่บอกเฮ้ยมันตำหนิซี่มันเก๊ไม่ได้มันมีมานานแล้วมันมีนะครับ แล้วเขาเอาเซียนมาดูนะครับเนาะ ดูเก๊ตรงไหนจับได้ตรงไหนแก้ใหม่ดูเก๊ตรงไหนจับได้ตรงไหนแก้ใหม่ เพราะเขาไม่ต้องพะวงกับความเก่าไงเพราะผมบอกแล้วนะครับปี2กว่า2กว่า3กว่าเนี่ย นะครับไอ้คำเดิมๆว่าเก็บดีเก็บดีนะครับใช่ไหมครับไม่โดนลมเลยนะครับ มันก็ใช่ไหมครับ บางที3กว่าผิวไฟลุ่งๆเลยเห็นไหมนะไฟผิว แวบเลยผิวกระจก เห็นไหมครับสวยแวบเลยขายได้แพงอีกแต่ พระไม่มีอะไรให้ดูใช่ไหมครับมันกลับ ผมเข้าใจไหมครับนะมันกลับแบบพระ30-40 ปีแต่ ผิวแวบเลยเหมือนปั๊มมาใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่นะครับคนก็จะเชื่อเพราะอะไรนะครับนะ เขาดังไงเขารวยนะครับผมบอกแล้วนะครับพระแท้แท้ที่พระนะครับนี่นะครับไม่ใช่อยู่ที่ว่าพระใครนะครับ นะครับก็มาหน้าพี่นะครับมาลงกล้องส่องกันนะครับ ก็นะครับมีคนถามนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับผมนะเป็น แง่คิดที่ประสบการณ์ที่พบเจอมานะครับเนาะนะครับ มาครับผม เดี๋ยว นะครับ ลูกอมนะครับ ผงพรายกุมารนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะวันนี้นะก็นะครับ ก็ผมว่าบอลทองอย่างเงี้ยนะครับบอลทองกับเนื้อหาอย่างนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ท่านอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับ ที่คนสายผงพายนะนี่นะเห็นไหมครับ บอลทองเขาจะมีความเก่านะครับเขาไม่ใช่ทองแบบทองคำเปลวที่ปิดองค์พระนะครับเนาะมันเป็นทองเก่าบอลทองเก่านะครับเห็นไหมครับ ดูเห็นไหมครับ นี่พี่ดูแล้วดูตรงมวลสารตรงนี้ไหมครับมีความเก่าไหมครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะดูนะครับเนื้อขาเขานะครับจะเป็นผงอย่างนี้แหละไม่มีแบบเนาะ ท่านสร้างปีนะครับ 2,500 ถึง 1 กว่านะครับก็ 50-60 ปีนะครับของมันก็ต้องมีธรรมชาติความเก่าแล้วดูเนื้อหาเห็นไหมครับแล้วดูตะวันทองนะครับ นะพี่นะครับผม นี่ ทองเขาก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับเนื้อหาเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะครับผม นี่นะพี่ นี่นะครับผม นี่นะ ก็โอเคนะคุณพี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พบเจอกันวันละนิดละหน่อยพอนะวันนี้นะก็ พูดคุยกันนะครับไม่ให้หายเหงานะครับผมนะก็ศึกษาภาพไปด้วยกันนะครับเนาะ อย่างที่บอกนะครับสะสมเพราะศรัทธานะครับแล้วก็เรียนรู้เองนะครับเนาะ คุณบอกตัวเองได้นะครับว่าพระองค์เนี้ยนะครับเกจิองค์เนี้ยนะครับน่าใช้เพราะอะไรพระรุ่นนี้น่าใช้เพราะอะไรนะครับ พระองค์นี้แท้เพราะอะไรนะครับมันจะดีมากๆเลยเชื่อผมนะครับเนาะนะครับ คุณจะเสียเงิน ซื้ออะไรสักอย่างนะครับเนาะทำไมคุณซื้อบ้านทำไมคุณต้องศึกษาล่ะครับทำไมคุณซื้อรถทำไมคุณต้องศึกษาล่ะครับนะ ไฮบริดดีไหม EV ดีไหมติดแก๊สดีไหมนะเครื่องยนต์เล็กดีไหมเครื่องยนต์ใหญ่ดีไหมนะติดเทอร์โบคู่ดีไหม ทำไมคุณเสียเวลาศึกษาได้ล่ะครับ ทีพระเครื่องนะครับบางองค์แพงๆเป็นแสนเป็นล้านทำไมคุณไปเชื่อ ทำไมคุณไม่ไปเชื่อซื้อรถไม่ไปเชื่อเซลล์ล่ะครับนะมีไหมครับ อุ้ยเซลล์มันเก่งเซลล์มันดีซื้อเพราะเซลล์นะครับแต่ คุณซื้อพระคุณกลับ เชื่อนะครับเซลล์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดราม่านะครับคนขายของก็คือเซลล์นั่นแหละนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาจ่ายเงินเอาของมามันก็คือสินค้าผมพูดถูกไหมครับ ถ้าเขาให้ฟรีสินะครับศรัทธาจริงนะครับผมไม่ได้ว่านะครับ แต่นะครับผมอยากจะบอกว่านะครับ อย่าไปกลัวที่จะศึกษานะไม่มีนะอย่าไปกลัวนะครับเราให้เวลากับมันทุกสิ่งทุกอย่างมาเรียนรู้ได้นะครับอาจารย์หลายๆท่านที่เขาเป็นพระ อาจารย์อุ้ยหลายๆท่านอ่ะอาจารย์บอยอาจารย์โทนอาจารย์ลักษณ์อาจารย์หลายๆท่านอาจารย์โอ๊ต เขาไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดไม่มี เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกล้องส่องพระครับทำไมเขาถึงเรียนรู้ได้ล่ะครับนะครับแล้ว เล่นพระนะพี่นะมันไม่ได้อยู่กับอุ้ยผมเล่นพระประสบการณ์เล่นพระผมนะ20 ปีประสบการณ์เล่นพระผม30 ปีประสบการณ์เล่นพระผม15 ปีมันไม่เกี่ยวว่าใครจะเข้าก่อนเข้าหลังนะครับนะพี่นะครับบางคนเข้ามาทีหลังแต่มี เงิน นะครับ มีเงินนะครับมีเงินคุณเช่าหาพระเครื่องที่ เช่าหาพระเครื่องแท้ๆมาดูนะครับเนาะเหมือนคุณเช่ารักมาดูนะครับเนาะเช่ารักแท้มาดู นะครับเช่าดินแท้มาดูเช่าผงแท้มาดูนะครับเช่าว่านแท้มาดูคุณมีเงินคุณได้เปรียบนะครับ บางคนนะครับคุยไป 20-30 ปีแต่เขาไม่มีเงินไงนะครับเขาต้องจับแพะชนแกะนะครับเขาต้องไอ้งมไปอันนี้ใช่ไหมวะอันนี้นี่ไหมวะนะครับคนที่นะครับเป็นไวนะครับเขา มีตังค์นะพี่นะ สมมุติเขาไปเช่ากับ อาจารย์บอยแล้วกันสมมุตินะครับอาจารย์บอยอาจารย์โทนนะครับนะครับพระสมเด็จปู่ทวดว่านนะครับ เขาเอามาดูนะครับเขามีองค์แรกแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ยว่านแท้เว้ยผงแท้เว้ยนะครับรักแท้เว้ยเชือกแท้เว้ยนะครับ เขารู้ว่าอย่างเงี้ยเป็นเขาไม่ต้องลองผิดลองถูกถูกไหมครับ แล้วพอองค์ต่อไปนะครับใครจะซื้อองค์แรกสมมุตินะครับซื้อองค์แรก 500,000 แล้วใครจะไปบ้าซื้อองค์ที่2 500,000บ้างผมถามหน่อย คุณมีความรู้แล้วอะครับ ถูกไหมครับเหมือนคุณเรียนขับรถครั้งหนึ่งนะครับใครจะบ้าไปเรียนขับรถครั้งที่2อะครับ ก็คุณขับเป็นแล้วไงครับเหมือนกันดูพระ ถูกไหมครับองค์แรก 500,000 องค์ที่2ก็หลักหมื่นหลักพันเพราะคุณดูเป็นแล้วไงครับ มันไม่ได้ยากครับเหมือนคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะไม่มีนะมันก็ว่ายเป็นทั้งชีวิตอ่ะ ขับรถเป็นก็ขับเป็นทั้งชีวิตอ่ะนะครับ เนาะ ผม ก็อยากจะให้แบบ คือสังคมพระเครื่องนะครับมันเป็นสังคมของทุกคนนะครับนะผมอยากให้ดูพระเป็นทุกคนนะครับ เล่นพระกันได้นะครับเนาะก็คือรู้ดูรู้ผมไม่อยากจะให้อำนาจมันไปอยู่กับกระจุกหนึ่งอะนะครับ เหมือนเป็นแบบ ยังไงดีอะเหมือนแบบ เฮ้ยมึงจะเล่นกันมึงต้องมาหากูนะมึงต้องมาออกใบกับกูนะ <coughs> มันใช่เหรอพี่นะครับมันใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ คือบางทีเราใช้ทางด่วนนะครับเนาะทางด่วนเงินเขาเรายอมจ่ายถูกไหมครับ เรายอมจ่ายเพื่อทุกระยะทางครับแต่ผมไม่เข้าใจนะพระเครื่องก็เงินเราซื้อมา ทำไมเราต้องไปจ่ายให้คนพวกนั้นน่ะ ในสิ่งที่ เรามีเหตุและผลถูกไหมครับ แต่บางคนก็กลับอย่างนั้นไม่มีนะกลับไปเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้เพราะย้อนกลับมาว่าคุณไม่ศึกษาไงครับ เสียเวลาสักหน่อยครับพี่นะเสียเวลาสักหน่อยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันดูได้หมดอะนะครับ ทำไมคุณไปดูเมืองเก่าทำไมคุณถึงรู้ว่าเก่าอะครับทำไมคุณถึงรู้ว่าแท้ครับ ทำไมคุณไม่คิดว่าเฮ้ยอยุธยาปลอมเว้ยเหี้ยมัมมี่ปลอมเว้ย พีระมิดปลอมเว้ย ทำไมไม่มีอย่างนั้นนะครับ ถูกไหมครับ มันมีหลักอยู่นะมันมีนะใจเย็นๆนะครับนะครับศึกษานะครับ ถ้าคุณศึกษาอะไรได้นะครับมันก็สนุกนะครับเนาะ นะครับเราดูเหมือนกันเรารู้เหมือนกันนะครับเราก็ใช่ไหมครับ มันก็จบนะครับ เหมือนเราคนคุยภาษาเดียวกันนะวันนี้นะครับ คุยในสิ่งเดียวกันนะครับผมนะ ก็โอเคนะวันนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกทีนะวันนี้นะที่แวะรับชมกันนะครับเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันตลอดมานั่นแหละนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ ถ้าพอมีได้ความรู้บ้างนะครับน้อยก็ไม่มากก็น้อยก็นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ